หล่อเก่งพระเอกคนนี้ขึ้นแท่นลูกรักช่องวัน 31 หลังถูกป้อนงานละครรัวๆ เป็นนักแสดงชาวไทยสังกัด The One Enterprise เป็นที่รู้จักจากเพจ TU Sexy Boy มีผลงานเด่นอาทิ ดอกแก้วกาหลง อสรพิษ และห้องสุดท้ายหมายเลข 6 โดยทั้ง 3 เรื่องแสดงคู่กับณัตยาทองเสนสำหรับไบร์ท นรวิทย์ วิไลพันธุ์ไบรท์เกิดเมื่อวันอังคารที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 จบการศึกษาช่วงชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งในขณะนั้นได้เป็นเดือน SIIT ปัจจุบันได้ย้ายไปศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ที่สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้ว ไบรท์มีผลงานแสดงเรื่องแรกคือ เราเกิดในรัชกาลที่ 9 The Series ต่อมาในปี 2560 รับบทพระเอกละครเรื่องแรก ดอกแก้วกาหลง จากนั้นรับงานแสดงต่อเนื่องจนเกิดเป็นกระแสคู่ขวัญกับณัตยาทองเสนเพลงขวัญนักแสดงร่วมค่ายที่ต่อมาได้แสดงละครคู่กันอีก2เรื่องคืออสรพิษและห้องสุดท้ายหมายเลข 6